มาค่ะ มาดูการแก้เอวกางเกงยีนตัวนี้นะคะ กางเกงยีนตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อม ต้องการเอาเอวเข้า2นิ้วนะคะ ก็ต้องคือให้หายไป2นิ้วโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรมากกว่านี้นะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องเอาหูหลัง3หูออกนะคะ เลาะโดยการใช้มีดคัตเตอร์นะคะ การเลาะงานถึงจะเร็ว ตรงนี้เป็นด้ายลูกโซ่มันก็จะดึงออกได้ง่ายนะคะ จากนั้นกางเกงตัวนี้ไม่มีป้ายหนังเราก็จะมาตัดกลางหลังนะคะ ให้ขอบหายไป2นิ้ว เอากาด้านหลังออกก่อน การแก้เอวยีนนะคะทำได้หลายแบบ อยู่ที่รูปร่างของกางเกง หรือรูปทรงหุ่นคนใส่นะคะ ผ้ายีนยืดก็แก้อีกแบบหนึ่ง ยีนธรรมดาก็จะแก้อีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างตัวนี้เป็นยีนยืดนะคะ เราไม่รู้สัดส่วนว่าคนใส่เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่นะคะ ถ้าเขาบอกมาว่าให้เอาเข้าเท่าไหร่ก็คือเอาเข้าเท่านั้น แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะใส่พอดีก็ค่อนข้างจะถือว่ายากนะคะ เพราะว่าไม่รู้หุ่นเขา เราจะต่อกลางหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเย็บกลางหลัง แล้วก็ไล่ขอบใหม่ให้ได้พอดีนะคะ ราคางานแก้เอวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 50 บาท 60 บาท 80 บาท 100 บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ ด้ายที่เราใช้เป็นด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่ทั้งบนและล่างนะคะ เข็มเบอร์ 14 การใส่ด้ายเส้นใหญ่ก็ต้องหมุนด้านบนให้แน่นๆ ด้ายถึงจะไม่งอกลากนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องไล่ขอบดีๆนะคะ บนล่างไม่ตกร่องก็คือเป็นใช้ได้ การแก้เอวยีนยืดแบบนี้มือใหม่บางคนจะไม่รู้นะคะว่าควรจะแก้ยังไง หลายๆคนยังเลือกที่จะไปตัดตัวกางเกงนะคะ อันนั้นเป็นวิธีที่ผิดในการแก้ยีนยืดนะคะ เพราะว่าการแก้ยีนยืดนี้ส่วนมาก จะแก้เอวมากกว่าตัวกางเกงนะคะ บางทีถ้าลูกค้าลองใส่แล้วเขาบอกว่าตัวหลวมเราก็อาจจะเก็บสะโพกนะคะ เก็บสะโพกเข้าข้างละครึ่งนิ้วไล่ลงไปหาปลายขาอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนั้นเขาบอกว่า เอวเหลือแต่ว่าตัวกางเกงนี้ใส่พอดีอันนั้นเราก็ต้องแก้ได้แค่เอวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เอวก็หลวม สะโพกก็หลวมอันนั้นก็คือเก็บเอวเยอะกว่าแต่เก็บสะโพกน้อยกว่านะคะ แล้วก็การแก้เอวกางเกงยีนนะคะ ไม่ควรเก็บตะเข็บหลังตะเข็บเดียว มันจะทำให้กางเกงเสียทรงนะคะ ช่างหลายๆคนยังทำแบบนี้อยู่นะคะ คือการเก็บตะเข็บหลัง อันเนี้ยงานก็จะออกมาทรงเหมือนเดิมนะคะสวยงาม เอวลดลงไป2 นิ้วนะคะ เนี่ยช่างบางคนเนี่ย จะเก็บตรงนี้นะคะซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะคะในการแก้เอวยีน มันจะทำให้งานไม่สวยนะคะ